ไม่อยากซื้อของโจร ไม่อยากติดคุกติดตาราง ทำยังไง นี่คือวิธีโอนรถยนต์ด้วยตัวเอง กรณีเป็นคนไทยและเป็นบุคคลธรรมดา เอกสารที่ต้องใช้มีดังนี้ คลิปนี้ผม win cars จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับวิธีไปโอนรถยนต์หรือว่าโอนรถมือสองด้วยตัวเองสำหรับคนที่กำลังซื้อรถมือสองแล้วไม่ต้องการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หรือว่าคนที่เขา นำรถหนีไฟแนนซ์รถหลุดจำนำรถที่ลักขโมยมาขาย ซึ่งจะช่วยทำให้เจ้าของนั้น มีความมั่นใจสูงสุดจะต้องไปโอนรถ ให้กรรมสิทธิ์ เป็นของ ตัวเอง ตั้งแต่ตอนซื้อขายเลย ซึ่งเอกสาร จะต้องใช้มีดังนี้ หนึ่ง ก็คือเล่มทะเบียนฉบับจริง หนึ่ง เล่ม สอง สำเนาบัตรประชาชน ผู้ถือกรรมสิทธิ์ รถคันที่จะไปโอน หนึ่ง ฉบับ สาม แบบคำขอโอนและรับโอน หนึ่ง ฉบับ สี่ หนังสือมอบอำนาจ หนึ่ง ฉบับ พร้อมติดอากรสแตมป์ สิบ บาท ห้า สำเนาบัตรประชาชนผู้รับโอน หนึ่ง ฉบับ และบัตรประชาชนฉบับจริงต้องนำไปด้วย หก ต้องนำรถยนต์คันที่จะโอนไปให้เจ้าหน้าที่ขนส่งตรวจสภาพก่อนโอนทุกครั้ง ย้ำนะฮะ ข้อที่หกนี่สำคัญ ต้องนำรถยนต์คันที่จะโอนไปให้เจ้าหน้าที่ขนส่งตรวจสภาพก่อนโอนทุกครั้ง ส่วนใหญ่ เจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบในส่วนของหมายเลขตัวถัง หรือว่าเลขแชสซีตลอดจนเลขเครื่องยนต์นะ อันนี้สำคัญเลขตัวถังต้องตรงตามเล่มทะเบียน เลขเครื่องยนต์ก็ต้องตรงตามเล่มทะเบียน ถ้าหากว่าเลขตัวถังไม่ถูกต้อง เลขเครื่องยนต์ไม่ถูกต้อง รถจะโอนไม่ได้ อันนี้ขอย้ำเตือน และในส่วนของเอกสาร แบบคำขอโอนและรับโอน เซ็นให้ถูกต้อง ลายเซ็นต้องเหมือนกันกับในเล่มทะเบียน และลายเซ็นต้องเหมือนกันกับสำเนาบัตรประชาชน โดยเฉพาะฝั่งของผู้ โอนนะ เซ็นให้ตรงกันด้วย จุดนี้หลายๆคนผิดพลาดทำให้เสียเวลาต้องกลับมาแก้ไขเอกสารหลายรอบ และตรวจทานเอกสารตามที่ผมบอกให้ครบถ้วน เตรียมเงินสดค่าโอน ค่าธรรมเนียมอื่นและค่าอากร อย่างเช่น ค่าโอนทะเบียนรถ หนึ่งร้อย บาท ค่าคำขอ สิบ บาท ค่าธรรมเนียมอื่น อย่างเช่น ขอใช้ต่างภูมิลำเนา ยี่สิบ บาท อ่า กรณีที่คุณเป็นคนต่างจังหวัด แต่ว่าอยากจะใช้รถในกรุงเทพ ก็จะมีค่า ใช้รถต่างภูมิลำเนา ยี่สิบ บาท และค่าอากร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าอากรนี้ เจ้าหน้าที่จะคิดจากราคาประเมินของกรมการขนส่งทางบกในแต่ละปี อย่างเช่น รถยนต์ Mercedes-Benz E-Coupe ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาประเมิน เจ็ดแสน บาท ก็จะมีค่าอากร สามพันห้าร้อย บาทนั่นเอง เขาใช้ เจ็ดแสน คูณด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ สามพันห้าร้อย บาท ติดต่อกรมการขนส่งทางบก ถนนพหลโยธิน แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ หรือโทร ศูนย์สอง สอง เจ็ด หนึ่ง แปด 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 หรือ call center หนึ่งห้าแปดสี่ วันเวลาทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และก่อนที่จะไปโอน ผมก็อยากจะให้ตรวจสอบว่ารถคันที่จะโอนนั้น มีชื่อเจ้าของนะ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ในเขตไหน จะได้ไม่ไปผิดที่ เพราะสำนักงานของขนส่งเนี่ยจะมีอยู่ ห้า พื้นที่แตกต่างกัน ในแต่ละที่ก็จะรับผิดชอบไม่เหมือนกัน ก่อนที่จะไปโอนเนี่ยให้คุณโทรไปที่ หนึ่งห้าแปดสี่ ก่อน เพื่อสอบถามว่า รถคันที่จะโอนนั้นจะต้องไปโอนที่เขตไหน จะได้ไม่เสียเวลาอ่าอย่างเช่น สำนักงานขนส่งพื้นที่หนึ่ง รับผิดชอบก็จะเป็นบางขุนเทียน บางคอแหลม จอมทองธนบุรี ราชบูรณะ คลองสาน สาทร ทุ่งครุ บางบอน และยานาวา สำนักงานขนส่งพื้นที่สอง ก็จะประกอบไปด้วย เขตตลิ่งชัน บางพลัด บางกอกน้อย บางกอกใหญ่ ภาษีเจริญ หนองแขม พระนคร บางแค และทวีนา และทวีวัฒนา สำนักงานขนส่งกรุงเทพพื้นที่สาม เขตรับผิดชอบ เขตพระโขนง ประเวศ สวนหลวง คลองเตย บางนา และวัฒนา สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่สี่ เขตรับผิดชอบ เขตมีนบุรี หนองจอก ลาดกระบัง บึงกุ่ม สะพานสูง คันนายาว และคลองสามวา และสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ห้า หรือว่ากรมการขนส่งทางบก เขตรับผิดชอบ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ปทุมวัน ดุสิต บางซื่อ บางเขน ดินแดง จตุจักร ลาดพร้าว สายไหม สัมพันธวงศ์ บางรัก พญาไท ห้วยขวาง บางกะปิ ดอนเมือง ราชเทวี หลักสี่ และวังทองหลาง ทั้งหมดนี้ก็ตรวจสอบดูให้ดีว่าเจ้าของรถก่อนที่จะโอนนะอยู่ในเขตไหน จะได้ไม่ไปผิดพลาดจะได้ไม่เสียเวลา หรือสอบถามไปที่ call center สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ก็ได้ หนึ่งห้าแปดสี่ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้จบ อาจจะมีคำถามอื่นเกี่ยวกับรถมือสอง ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนี้ได้ ผม win cars จะช่วยหาคำตอบให้คุณ ด้วยความปรารถนาดีจาก win cars
win cars ผู้นำต่อต้านรถย้อมแมว